เย้กลับมากันต่อค่ะกับรายการ KPN Live สด แสบ ซี๊ด ติดขอบจอนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ สาวจุฬาร่างยักษ์ใจรักเสียงเพลงก็มาอยู่กับเราแล้วนะคะ กับน้องลูกปลา KPN สามนั่นเอ
เย
งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
้ นะ
เอาล่ะ
มาทักทายทักทายแฟนๆหน่อยดี
มา ใช่
ค่
กว่า
แล้วพร้อมกับ
ะ
tagline ของตัวเองสักรอบหนึ่ง
ค่ะอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ลูกปลา KPN สามค่ะ สาวจุฬาร่างยักษ์ใจรักในเสียงเพลงค่ะ
เย้
เออ
เอาล่ะ เวลาเราน้อยเราจะมาขยี้ทีละประเด็นกันเลยดีกว่า
เข้าประเด็นเลยดีกว่า
อุ้ย
ใช่แล้ว
นะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ย เราเห็นรูปร่างของน้องอยู่แล้วรวมถึงชื่อของน้องชื่อน้องลูกปลา
อืม
แต
ใช่ค่ะ
่
มีคนบอกกันมา
เพื่อนๆเนี่ยชอบเมาว่า
ว่าอะไร
เฮ้ยเขาเรียกกันอ่ะเขามีแบบชื่อ nickname เพิ่มเป็นน้องลูกปลาวาฬ
ว่า
อ่า
เออใช่ปะถูกปะ
อันนี้คือประเด็นใช่ไหม
ถูกนะเดี๋ยวมันจะค่อยๆมาทีละนิดทีละ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยทีทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องนะ
นิด เออ เรารู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบเฮ้ยมีเพื่อนมาพูดว่าเอ้ยลูกปลาวาฬแปลว่าต้องตัวใหญ่มากอ่ะ
ค่ะ
เออ
ประวานก็เขาก็มันก็ใหญ่ดี <laughs> เพราะว่า
มันก็พ่นน้ำได้อะไร
แล้ว แล้วหนูก็ว่าหนูไม่เหลือแล้วเพราะว่ามันมันก็น่ารักดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ เออแล้วเคยรู้สึกแบบ
เออ โกรธไหม
โกรธหรือว่าเสียใจหรืออะไรอย่างนี้ไหม
เออน้อยใจเพื่อนไหมแบบเฮ้ยทำไมต้องว่าเราด้วยวะอะไรอย่างงี้
ไม่ค่ะ คือไม่แต่ว่าแต่ว่าทุกที่บอกว่าจะเรียกหนูว่า เออถ้าถามว่าชื่ออะไรชื่อลูกปลาแล้วก็ ลูกปลาวาฬหรือเปล่าต่อท้ายอย่างงี้ค่ะ
เออ
อืม
แต่ดูน้องไม่ค่อยสะเทือน
ไม่ ชินนะคะชินชิน
น้องดูไม่ค่อยรู้สึกแบบว่าเสียอกเสียใจหรืออะไรอย่างนี้เลย
คือเราคือเราเราไซส์นี้ตั้งแต่เด็กแล้วหรือเปล่า
ตั้งแต่เกิดเลยค่ะเกิดมาก็สี่โลกว่าแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้
สี่โลกว่าเลยเหรอ
คุณพระคุณแม่พาออกแล้วว่าไงลูก
เออ
เออคลอดเองค่ะแม่หนูเก่งมาก
โอ้โห
สุดยอดค่ะคุณแม่คะ
สุดยอด
ขอไหว้ถึงที
นะ
เอออ่ะมาแต่ว่าเรามาพูดถึงเรื่องของการร้องเพลง
อืม
ค่ะ
อย่างที่รู้กันว่าอ้าวอันนี้คือเวทีการประกวด หนูคิดว่ารูปร่างของหนูแบบเนี้ย มันจะส่งผลกระทบกับการที่เราจะต้องโชว์บนเวทีหรือว่าการเป็นศิลปินของเราปะ
ส่งผลกระทบไหมอ่ะหนูคิดว่า เออหนูคิดว่ามันอยู่ที่สติของตัวเองมากกว่าค่ะว่า
ค่ะ
ว่าตอนนั้นเรามีสติอยู่กับเพลงแค่ไหนแล้วก็ ทำอารมณ์ ทำอารมณ์ออกมาได้ดีแค่ไหนอะแต่ว่าเรื่องรูปร่างนี่คือ
อ๋อ
หนูชินกับการเป็นแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ หลายคนบอกว่าไม่ต้องลดเพราะว่าเพราะคือไม่ต้องลดมากเพราะว่าเสียงจะหายอะไรอย่างเงี้
เป็นไหม อ๋อ
อ่ะแล้วถ้า
ยค่ะ
เออ
เกิดสมมติว่ามันเป็นวีคต้องเต้นนะ
วิกต้องเต้น
แบบแดนกระจายเลยอ่ะแล้วหนูจะทำไงลงไปนอนหมุนอยู่ตรงพื้นเหรอ
เฮ้ยไม่แต่นี่เขาสีแดง
ไม่ค่ะ
เอ้
เขา
หนู
ยบางทีมันอาจจะต้องมีสักวีคไงคุณนึกออกปะ
เขาไม่เขา อ๋ออาจจะต้องมีบ้างใช่ไหม เออแล้วเราเป็นคน
ค่ะหนู
เออ
เต้นได้ไหม
เต้นได้ค่ะออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ
เออ
เออ นี่ออกสม่ำเสมอนะ
จริงค่ะ
นะ เออเออแล้วแล้วแบบมันเรื่องจริงป่ะที่เขาบอกว่าคนรูปร่างใหญ่เนี่ยเสียงจะดี
เออ
เพราะดูจากจาก
เออ
เออ
นักร้องหลายคนแล้วอะแบบเออจริงมัน
เป็นปะ หรือว่าถ้าหากว่าหนูลดความอ้วนลงจริงๆแล้วเสียงหนูจะเปลี่ยนเนาะ
เสียงจะแย่ลงปะ
มันอาจจะมีส่วนนะเพราะว่าเพราะว่าหนูบอกว่าชินกับการที่เป็น body แบบนี้แล้วก็
ค่ะ
ถ้าถ้าหนูลดหนูก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่หมดเลยอะค่ะ
ปรับไง อ๋อเหมือนตอนนี้กำบังลมเราใหญ่เอ
เปลี่ยนวิธีการฝึกวิธีใช่
อ
นิดนึง
หายใจ
พลังเสียงจะเยอะ
สู้ทีนี่คือคอเคอกระจายนะเพราะว่าลมหายใจแรงมากอย่างนี้
นะ
โอ้โห
เออ
ก็ถือไม่ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ดีนะเออไม่เหมือนคนอื่นนะ
เออ แล้วแปลว่าหนูก็ต้องมั่นใจกับรูปร่างของหนูอย่างนี้ปะคะ
ต้องมั่นใจค่ะไม่งั้นหนูขึ้นโชว์ไม่ได้เพราะว่าถ้าหนูไม่มั่นใจอุ๊ย
เอฟเฟกต์ดิ
แล้วจะเสีย self ตรงเนี้ยแหละ
นะ
เออ
เพราะว่าถ้าหนูไม่มั่นใจ หนูไม่สามารถร้องได้อะหนูต้องหนูต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเยอะเหมือนกันเพราะว่ารูปร่างหนูก็เป็นอุปสรรคแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วเคยเสีย self ไหม
อืม
เพื่อนล้อจนเสีย
เคยอะ
self รู้สึกแบบ ไม่เอาแล้วอะอยู่ไม่ได้อยากร้องไห้อะไรเงี้ย
คือ ไม่คือหนูเป็นคนที่เก็บอะไรเก่งอะค่ะเก็บแบบว่าเก็บอารมณ์เก็บอะไรเก่งแล้วหนูก็
อืม เก็บกด
เก็บกดด้วย
<laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้น
นะ
แล้วหนูก็แอบคิดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ไม่ถึงกับ
เออเออเออ ค่ะ
fail ขนาดนั้นเพราะว่าใช่ค่ะ
ตรงๆไปใช่ไหมเออมาแต่รูปร่างไม่สำคัญหรอกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือมีมีมีแฟนแฟนแม้กระทั่งดาราคนนึงเนี่ย
อืม
เขาเป็นแฟนคลับเราเลยนะเออพี่
อืม
รู้ตัวรู้น่าน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วแหละ
ชมพู่อารยา อันนี้
ค่
พี่ชมพู่อาร
รู้ใช่ไหม
ะ
ยา
รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
โอ้โหเพราะว่าว่าหนูเคยร่วมงานกับเขาตอนเอ่อตอนเรยาเดอะมิวสิคอลอะค่ะหนูก็
อืม
อืม
เป็นอองซอมธรรมดาแต่ว่า คือไม่คือแต่ว่าคือหนูดีใจมากที่พี่ชมจำหนูได้อะค่ะ
ค่ะ
หนูปลาบปลื้มมากหนูนอนตื่นไหมทำไมทำไมอินสตาแกรม
เดี๋ยว
refresh ตลอดเลย
คือว่า ขยี้เรื่องอ้วนน้องไม่ร้องไห้หรอกจะร้องไห้โดยพี่ชมพู่แล้ว
ขอบคุณพี่ชมมากค่ะขอบคุณทุก
เออ
เออ
คนที่ follow อินสตาแกรมหนูด้วยนะคะ
คือเขาจำเราได้เนอะ
เออ
ใช่เขาจำเราได้หนูดีใจมากเลย
แล้วมันกดดันไหมคะ
เออว่า
มันกดดันค่ะ
เพราะว่าการที่เขาขึ้นอินสตาแกรมอะหมายถึงคนเป็นแสนนะ
เออ
ที่เขารู้แล้วเขาติดตามเราไปด้วยอะ เออ
ใช่หนูกดดันมากค่ะเพราะว่า เพราะว่าหนูจะทำโชว์มาแย่ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เพราะว่าหนูต้องแบบว่า
อืม
คือโฟกัสกับมันมากๆจนบางทีหนูก็กดดันเหมือนกัน
อ๋อ
อืม
ใช่
นะ
แล้วเอออ่ะ
ใช่
มา
คุณ
ใช่
พูดถึง
คุณคุณดูอึ้งมากกับการที่แบบคำตอบของน้อง
ไม่ก็อิจฉาอยากโมโหอยากแบบมี
ให้พี่ชมพู่
เออหนู
อย่างนั้นบ้าง
เขาขึ้น
หนู
เออ
บ้างแล้วให้เขา
ตกใจเหมือนกัน
นะ
เขียนแคปชั่นว่าอะไรดีอะ
พอให้ช่างมัน นะมาพูดถึงนี่ดีกว่าถ้าถ้าแบบเราคิดว่าแบบเราการที่เราใช้เสียงอย่างเดียวเนี่ยจะชนะเพื่อนทั้งเก้าคนได้ไหม
ค่ะ อืม
เออ
เออบางทีเสียงอย่างเดียวอาจจะชนะไม่ได้แต่ว่าต้องคอยดูค่ะก็ อาจจะมี movement อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือหนูคิดว่าเสียงอย่างเดียวเนี่ย คือถ้าสามารถ คือสามารถตาตึงใจคนได้จริงๆหนูว่า ได้อะค่ะ
นี
อื่
เอาเซ
ม
สามารถ
เอาเซ
<laughs> อ่าไม่ค่อยเลยหนู
เอาเซนอกจากล้มทับแล้วเนี่ยเกทับอีกต่างหากเอาเซ
เออนะไม่ธรรมดามาพูดถึง
เกทับ
ใช่
นี้ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถึงคอนเสิร์ต week แรกแล้วได้ข่าวว่าไป
ค่ะ
ค่ะ
run through อะไรกันมาแล้วเป็นไง
ใช่ค่ะไป
เออเหนื่อย
บ้างตื่นเต้นไหม
รันทรู
ไหม
ตื่นเต้นไหม
ดูหน้าเพลียๆกันเนอะ
เออ
เออดู
<laughs> คือเครื่องสำอางแน่นแต่
ดูผอมลงวันนี้
รู้ว่าไข
แต่หน้าเพลียมาก
ดูผอมลง
มันน่าจะกระจายตัวไปได้หลายกิโลเลยทีเดียวเชียว
นะ
ทั้งไฟทั้งสปอตไลท์
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเอาเล่าเลยบรรยากาศ
ค่ะเหนื่อยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หนูตื่นเต้นกับเวทีมากแต่ว่าตอนนี้ซ้อมจนรู้สึกว่า
เออ
เออรู้สึกว่าชินแล้วค่ะ
เวทีมันเล็กลงแล้ว
อ่า
เพราะเราวิ่งมา
ใช
มันเล็กลงอยู่แล้วล่ะคือคนอื่นอะขึ้นไปอย่างเงี้ยดูเวทีกว้างน้อง
รู้สึกชิน่รู้สึกชิน
ใช่
อ๋อ
ขึ้นไปเวทีโอ้ยทำมาทำแมงแน่นอน
ค่ะ
ธรรมดา
พอดีพอดีเลยเออทำเพื่อ
นะ
ใช
ลูกปลาโดยเฉพาะอ่ะแล้วเก็บตัวที่ไอบิสเป็นไงบ้างคะ
่ เก็บตัวที่ไอบิสอาหารอร่อยค่ะ
เฮ้ยอันนี้แน่นอน อันนี้จริง
ค่ะ
ชัดเจนชัดเจนจริงๆ
ค่ะ
น้ำหนักขึ้นไหม
เออ
ขึ้นนะ
ขึ้นอีกอะ
จริงๆมันน่าจะลงเนอะเพราะว่าแบบน้องซ้อมน้องอ๋อแต่
ไม่แต่อาหาร
ใช
ร้องไง
อา
่
เสียงไง
หารเขาอยู่ดีจริงๆผม
อ่า
ยืนยัน
การันตีใช่ไหมแล้วหนู
เออ
จริงๆค่ะ
นอนกับใครลูก
นอนสามคนค่ะนอนสีแดงสามคนก็มีพี่น้ำหวานพี่ลูกตาลแล้วก็
อืม
หนูค่ะ
โอ้มีอะไรเมาส์มอยไหมเออ
เออแอบมีเออวีรกรรมเบาๆไหม
เฮ้ยมาเมาส์เขาสักหน่อยเขาไม่มา
ก็ ก็เออจะเป็นอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆที่แบบว่าคือเปิดประตูเข้าไปในห้องผู้ชายสีแดงก็รู้สึกว่ากลิ่นไม่เหมือนกัน
เข้าไปดูผู้ชายหนูเข้าห้องนอนผู้ชายทำไม
ไม่ใช่เขาไปแบบว่าสนทนา
อ๋
เอา
พาเพลิน
อไม่
ได้ได้ได้
อะไรกัน
ไปไปไปตามบอกไปกินข้าวได้แล้วอย่างนี้
ได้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  เราเคย
อ่า
ใช่ไหม
แอบเห็นเทปวีคแรกที่แบบเขาแอบดูผู้ชายว่ายน้ำกันอะคือหน้าตาอินมากอะอันนี้คือนางก็แอบเข้าห้องผู้ชายสีแดงด้วยอะ
อะไรอย่างงี้ค่ะ โอ๊ย แต่ตอนนั้นยังไม่ได้แปรงฟันเลยค่ะรีบจัด
เออ นะ
อ่ะมาพูดถึงความรู้สึกกันหน่อยต้องบอกว่าลูกปลาเนี่ยถือว่าเป็นตัวเก่งเลยนะที่จะสามารถทำเอาเก่งจนหงิกเลยอะเออ
เกรงเลย ไม่ใช่
ที่จะสามารถที่จะสามารถทำให้แบบฝั่งสีแดงอะขึ้นมาเป็นแชมป์
ตัวเกรง เออ
สำหรับซีซั่น
โห
เพราะว่าน้ำเงินเนี่ยเขาชนะมาหลายปีแล้วนะ
นี้ได้ ถูกต้อง
คิดว่า
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ไงบ้าง
โอ้โหรู้สึกว่าทุกคนฝากความหวังไว้ที่หนูเยอะก็รู้สึกกดดันเหมือนกันนะคะเพราะว่าหนูเ
รู้สึกว่า
เออ
พราะว่าหนูก็เป็นคนคนเดียว <laughs> แบบมีแต่เสียงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
แต่ก็
แล้วคิดว่าจะเอาชนะเขาได้ไหมคะ
เออคิดว่าทำได้ไหม
หนูคิดว่าหนูทำได้ค่ะ
อ่า คิดว่าทำได้แน่นอนอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้ขอเสียงโหวตหน่อย
ใช่เลย
นะคะ
ให้
ค่ะ
ก่อนทิ้งท้ายกันไปใช่
ลูกปลาขอคะแนนหน่อย นะ
ค่ะก็ก็อยากให้ผู้ชมทางบ้านนะคะแล้วก็ แล้วก็ผู้ชมที่จะมาดูวันเสาร์นี้คอยติดตามเอ่อดูหนูด้วยนะคะเพราะว่าหนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะเอาชนะเอ่อเอ่อเอาเอาชนะด้วยเสียงร้องค่ะโอ๊ย
โอ้
เออ
ตายละเอาชนะด้วยเสียงร้อง
เออเออเออ
ซ้อมเยอะซ้อมเยอะมึนมึน
ซ้อมยังยัง
เหนื่อยนะ
ค่ะก็
บวชยังไงบวชยังไง
ก็โหวตเอ่อส่ง เค พี เอ็น สามเอ้ยส่ง เค พี เอ็น สามมาที่สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าห้าห้าค่
อ่
เอ
ะ
าและ
อ
โอ้ตาย
นี่นะคะก็คือ สาวจุฬาร่างยักษ์ใจรักเสียงเพลงของเรากับ KPN สาม น้องลูกปลา
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่ะแต่เดี๋ยวช่วงหน้า
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับกับลูกเกด
ค่ะ
KPN แปด นะครับสาวเซ็กซี่สายเลือดศิลปินเอ้ยเก้าเก้าเก้าเออ
เก้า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 เดี๋ยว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 ผิดคนนั่นน่ะ
เก้าเก้าแปดแปดนั่นมันใครมันโด่งนั่นมันพี่โด่งนะนะลูกเกด
ฮะโด ง
พี่โด่ง
เค พี เอ็นเก้า นะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนเดี๋ยวช่วงหน้านะครับกับรายการ เค พี เอ็น Live สดแสบสิบติดขอบจอ
เค พี เอ็น Live สดแสบซีดติดขอบจอ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ